และหลังจากที่จบช่วงโปรโมชั่นแล้วเนี่ยนะ มันก็จะเริ่มเข้าสู่เทอมของการแบบเป็นคู่ผัวตัวเมียที่แท้ true และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งก็คือความสัมพันธ์ที่สามารถตดหรือว่าเลอใส่หน้ากันได้โดยที่ไม่รู้สึกเขินอายอะไรอีกแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ที่เป็นการละลายน้ำแข็งในครั้งนี้เนี่ยก็เริ่มจากว่าพระเอกนะทำกับข้าวอร่อยมาก แล้ววันนั้นเนี่ยน้องเนี่ยก็ซัดโฮกไปเลยสามชามเต็มๆ แล้วในขณะที่เขากำลังแบบอัสบราเฮประจำวันกันอยู่เนี่ย น้องเนี่ยนะก็ท้องโครกครากขึ้นมา พระเอกเนี่ยก็แซวขึ้นมาว่าอย่าบอกนะว่านายกำลังจะตดอ่ะนางเอกเนี่ยก็แบบว่าอย่าพูดได้ไหม พระเอกเนี่ยก็ยังแซวไม่หยุดเลยนะว่าไม่เป็นไรหรอกฉันอุดนายอยู่มันออกมาไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยน้องนี่ก็แบบมันใช่เวลาไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็อาเอออาเอออากันจนแบบเสร็จกิจไปแล้วเรียบร้อย พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมถอดออกนะน้องนี่ก็แบบว่าออกไปได้แล้วจะไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยพระเอกเนี่ยก็แบบว่าถ้าเกิดว่าฉันถอดออกแล้วมันหลุดออกมาทำไงอะ <laughs> เดี๋ยวอุ้มไปส่งที่ห้องน้ำแล้วกัน แต่ว่าวันนั้นน่ะแกคือน้องสาวของพระเอกอะมาพักที่บ้านด้วยไงแล้วห้องน้ำอะมันมีแค่อยู่ข้างนอกห้อง ซึ่งหมายหมายความว่าจะต้องไปในสภาพนั้นน้องนี่ก็ไม่ใจกล้าหน้าด้านมากพอนะก็เลยแบบไม่เอาจะแบบจะออกอะแบบออกไปอะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายเนี่ยลมตีขึ้นหน้าเลยจ้ะก็คือเลอ ก็เลยเลอออกมาพระเอกนี่ก็แบบขำอะขำแบบขำแรงมากน้องนี่ก็เขินมากว่าแบบโอ๊ยทำไมอะจนสุดท้ายเนี่ยนะพอถีบพระเอกออกได้เนี่ย มันก็เลยแบบตดออกมาเป็นแบบว่าหนึ่งบทเพลง <laughs> ยาวอ่ะ แล้วพระเอกก็แบบหัวเราะไม่หยุดน้องนี่ก็แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไปอีกเลยละลอกหนึ่งแล้วกันแบบปรุดออกมาอย่างเงี้ย <laughs> พระเอกนี่แบบสำลักจนต้องเปิดหน้าต่างเลยแก feel ผัวเมียเวอร์